ในกรณีที่คุณใช้รูปแบบสไตล์ CSS ในการกำหนดขนาด ถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขนาดของตัวอักษร สีตัวอักษร แล้วก็ตัวหนาตัวเอียงอะไรต่างๆ โปรแกรมนะคะจะสร้างสไตล์ขึ้นมาให้อัตโนมัติ โดยสังเกตจากช่องของชื่อสไตล์ด้านล่างนะคะ จะมีชื่อสไตล์ใหม่ๆ เกิดขึ้นมาอยู่เสมอเมื่อคุณมีการเปลี่ยนแปลงค่าหรือคุณสมบัติของข้อความนั้นๆ ซึ่งคุณสมบัติตัวนี้นะคะจะเป็นคุณสมบัติใหม่ที่โปรแกรม Dreamweaver mx สองพันสี่ ได้นำมาใช้กับการจัดรูปแบบ คุณสามารถที่จะนำรูปแบบที่คุณเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ คือจากสไตล์ที่คุณได้เนี่ยไปใช้ซ้ำกับข้อความอื่นๆ ที่คุณมีอยู่ในเว็บเพจได้ ก็จะเลือกนะคะ แล้วก็ไปเลือกใช้สไตล์กับข้อความอื่นๆนะคะ อันนี้จะติด heading อยู่ คุณก็เลือกเป็น none นะคะ ถ้าคุณเลือกเป็น none แล้วปุ๊บ แล้วคุณมาเลือกตัวสไตล์ คุณก็จะได้สไตล์ที่คุณกำหนดไว้ จะเห็นว่ามีชื่อสไตล์ปรากฏขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งชื่อสไตล์เหล่านี้คุณไม่ได้เป็นคนทำนะคะ แต่คุณทำคือคุณใช้คำสั่ง แต่โปรแกรมจะกำหนดชื่อสไตล์ขึ้นมาให้ตามลำดับนะคะ สไตล์ สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ เป็นคุณสมบัติใหม่ของ Dreamweaver mx สองพันสี่ ค่ะ